จับตาเทเลอร์ สวิฟต์ ลิซ่า จะไปงาน Met Gala ปีนี้หรือไม่ หลังมีรายชื่อโผล่ในทำเนียบคนดังได้รับเชิญร่วมงาน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ถูกจับตามองไม่น้อยทีเดียวค่ะสำหรับงานพรมแดงแห่งปีอย่าง Met Gala ในปี 2024 นี้ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 6 พฤษภาคม ได้มีรายชื่อของคนดัง ที่จะไปร่วมงานหลุดออกมาตามสื่อต่างๆ และรายชื่อที่ถูกจับตามองคือชื่อของ Taylor Swift ที่อาจจะปรากฏตัวอีกครั้ง หลังเคยไปร่วมงานนี้ถึง 6 ครั้ง ก่อนจะห่างหายไปจากงานนี้หลายปี นับตั้งแต่ปี 2016 ขณะเดียวกันยังปรากฏชื่อของน้องลิซ่าว่าได้ไปร่วมงานนี้ด้วย หลังจากที่ Taylor Swift รีบบินลัดฟ้ากลับจากญี่ปุ่น เพื่อไปชมการแข่งขันซูเปอร์โบว์ที่แฟนหนุ่มของเธออย่างทราวิส เคลซีลงสนามจนคว้าชัยมาได้ และกลายเป็นภาพที่ดึงดูดสายตาผู้ชมและทุกสื่อทั่วโลก ก็ทำให้แฟนคลับจับจ้องตั้งตารอที่นักร้องสาวปรากฏตัวในอีเวนต์ใหญ่ๆอีกครั้ง ล่าสุดค่ะ Taylor Swift มีข่าวลือว่าจะเข้าร่วมงาน Met Gala ในปีนี้ โดยอาจควงทราวิส เคลซีมาเดบิวต์ที่พรมแดงด้วย อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากที่เธอเพิ่งออกอัลบั้มใหม่ และมีเพลงที่เชื่อว่าโจมตีอริเก่าอย่างคิมคาเดเชียนในเพลง Thank You All Me ซึ่งคิมคาเดเชียนและเหล่าพี่น้องในตระกูลคาเดเชียน เจนเนอร์ ไม่เคยพลาดงาน Met Gala มาหลายปีแล้ว จึงคาดกันว่านักร้องสาวชื่อดังอาจไม่มาร่วมงานในปีนี้ นอกจากนั้นเจ้าตัวจะเริ่มเดินสายทัวร์คอนเสิร์ต Eras Tour ในยุโรป ซึ่งเริ่มที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ จึงคาดกันว่าเจ้าตัวจะต้องไปซ้อมคอนเสิร์ตและไม่สามารถเข้าร่วมงานได้ ส่วนทางด้านของน้องลิซ่าก็มีข่าวลือว่าจะเข้าร่วมเดินพรมแดงในงาน Met Gala ปีนี้เช่นกันค่ะ หลังจากที่เพื่อนร่วมวงอย่างเจนนี่และโรเซ่ต่างก็เคยมาร่วมเดินพรมแดงในงานนี้ไปแล้วในปี 2022 และปี 2023 จึงเป็นที่จับตามองว่าปีนี้อาจจะเป็นปีทองของน้องลิซ่าก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งสื่อต่างๆก็คาดกันว่าน้องลิซ่าอาจจะมาร่วมงานพรมแดงในปี 2024 นี้ค่ะ และนี่คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ